ตั้งใจมา อีเกียนะครับ แต่มาแวะ ดิคาลอนบางนาก่อนนะครับ เพราะเป็นทางผ่าน ก็ได้มาเจอกับนะครับ tarp นะฮะไซส์ XL นะฮะ 2.7 กิโล มีเสาให้ด้วยนะครับ บวก 400 นะ tarp ขนาด 58 คูณ 19 คูณ 9 นะครับ ไม่มาพร้อมเสานะ แต่มาพร้อมเชือก 8 เส้นนะฮะ ราคาอยู่ที่ 2,500 บาทนะฮะ อันนี้เนี่ย คือตัวใหม่ ใหญ่แบบเวอร์วังมาก ผมว่าคุ้มราคานะ 2,500 ใหญ่มาก สีก็โอเคเลย ฉีกแนวด้วย อันนี้ถักแบบเป็นเหมือนตะข่ายนะฮะ เวลาขาดน่าจะ ไม่ลุ่ยไปอันอื่น ก็ประมาณนี้นะครับ ก็สิ่งที่แบบมารอบนี้แล้วเจออะไรที่แปลกตาก็คือ tarp โอเคฮะ ก็ประมาณนี้จบครับ